สวัสดีครับ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ ลูกค้าส่ง Amazfit t rex 2 มาเปลี่ยนหน้าจอนะครับ หน้าจอของลูกค้ามีสีเพี้ยนๆตรงบริเวณขอบจอนะครับ และหน้าจอเนี่ยไม่สามารถสัมผัสได้ นี่คือจอเก่านะครับ จอเก่าที่แกะออกมา ส่วนใหญ่แล้วก็จะเกิดจากการโดนน้ำนะครับ โดนน้ำทำให้จอเสียนะครับจอสีเพี้ยน แล้วก็สัมผัสไม่ได้นะครับ ตัวเก่าก็เอาออกเป็นที่เรียบร้อย และตอนนี้ใส่ตัวใหม่แล้วนะครับทดสอบนะครับ ทดสอบหน้าจอ หน้าจอตอนแรกนะครับ สีจอมันเพี้ยน แล้วก็หน้าจอสัมผัสไม่ได้เลย หลังจากที่เปลี่ยนจอตัวใหม่ไปนะครับ สามารถสัมผัสได้แล้ว หน้าจอตัวใหม่นะครับ สัมผัสหน้าจอได้ นี่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ ตอนแรกคือสัมผัสไม่ได้เลย ไม่ว่าจะแตะด้านไหนก็ไม่ไปนะครับตอนนี้แตะปุ๊บไปปั๊บเลยนะฮะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา ใช้งานได้นะครับโอเค หน้าจอใช้งานได้นะครับ นี่เพิ่มแสงลดแสง สัมผัสได้นะครับ ต่อไปเช็คชาร์จ อันนี้ทดสอบชาร์จให้ลูกค้าแล้วนะครับ ก็ชาร์จเต็ม 100% นะครับ ชาร์จเต็ม 100% ชาร์จเข้านะครับเสียบปุ๊บก็เข้าเลยนะครับ เขย่าเขย่านะครับ ชาร์จเข้านะทดสอบปุ่มนะครับ ปุ่มดาว กดได้นะครับ ปุ่มอัพครับ กดได้ครับ แล้วก็ปุ่ม select กับปุ่ม back นะครับก็ได้นะครับ ต่อไปทดสอบอัตราการเต้นของหัวใจ จะเป็นเซ็นเซอร์สีเขียวด้านหลังตัวเครื่องนะครับ นี่เซ็นเซอร์ตรงนี้ ด้านหลัง ต้องใส่ข้อมือนะครับ แล้วก็ทดสอบ อัตราการเต้นของหัวใจ นะครับ เวลาที่ทดสอบด้านหลังของนาฬิกา มันจะมีแสงสีเขียวๆนะครับ แบบนี้ ขึ้นแสงสีเขียวๆแบบนี้คือใช้งานได้แล้วนะครับ โอเค ต่อไปนะครับจะทดสอบระดับออกซิเจนในเลือด อันนี้จะเป็นแสงสีแดงนะครับ ด้านหลังแสงสีแดง ตรงนี้นะครับ นี่แสงสีแดงแบบนี้นะครับ ขึ้นแสงสีแดงคือใช้งานได้แล้วนะครับ โอเคครับ เรียบร้อย เดี๋ยวก็ส่งเครื่องกลับให้คุณลูกค้านะครับ ซ่อมเสร็จแล้วเรียบร้อย ใครที่จะซ่อมมือถือหรือซ่อมนาฬิกาลงช่องทางติดต่อขั้นตอนไว้แล้วนะครับ ทำตามที่เขียนบอก อันนี้ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณลูกค้าครับ สวัสดีครับ